มาค่ะทุกคนเรามาดูพลังงานพี่ไพ่กันนะคะว่าวันนี้พี่ไพ่อยากจะสื่อสารบอกกล่าว หรือตัวเราอะค่ะตัวตนข้างในเราอยากจะต้องการสื่อสารอะไรกับเรานะคะ ข้อความไหนที่มันเป็นประโยชน์ ข้อความไหนที่เราจะต้องได้ยินได้ฟังในขณะนี้ เพื่อเอาไปใช้ให้มันไปเกิดประโยชน์ สูงสุดแก่ตัวเองแล้วก็ เพื่อนๆบนดาวไกอาแห่งนี้นะคะ ไพ่ที่ใช้คือสำรับนี้นะคะ Thanks Tarot นะคะของ แม่หมอเตยนะคะ ใครอยากซื้อใครอยากได้ก็ ไปสอบถามเอานะคะกับ ช่องทางของแม่หมอเตยนะคะ กล่องน่ารักนะ หน้าไพ่ก็น่ารักมีความ มันบ่งบอกถึงว่าไพ่ใบนี้มันมีความเป็นเขาสูง เวลาที่เขาแบบ เวลาที่เราอะสายตาเรามองไปเห็นเขาอะค่ะ แล้วพลังงานที่เรารู้สึกรับรู้ได้มันมีความแบบเป็นแม่หมอเตยแหละมีความเป็น alert มีความ พลังงานค่อนข้างที่จะ นั่นแหละเหมือนเขา <laughs> เนาะมาดูกันนะคะ นี่หน้าไพ่ก็จะเป็นแบบนี้เผื่อใครสนใจไปกดได้นะ ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีเพราะว่ากดมาตั้งนานแล้วนะคะ สั่งกับเขามาตั้งนานแล้ว อ่ะมาดูกันพลังงาน ที่ไพ่ในวันนี้ข้อความไหนที่อยากจะ ที่เราจำเป็นที่จะต้องได้ยินได้ฟังข้อความไหนประโยคไหนนะคะ ที่เราจะต้องได้ยิน Queen of Wands อ่ะใบแรกเป็น Queen of Wands ดูพลังงานหน้าไพ่นะคะไพ่สำรับนี้เป็นไพ่ของคนไทยเนาะของแม่หมอเตยเราค่อนข้างที่จะมีความชอบเหมือนกัน Strength แล้วก็ Six of Swords Six of Swords เนาะหกดาบ หกดาบคืออะไร แล้วก็ ถ้าสำหรับเป็น Queen of Swords มันมีไพ่ Queen ขึ้นมาสองใบอะเพื่อนๆแต่ว่าท้ายสำรับเนี่ยมันเป็น Queen of Swords เหมือนกัน มันเป็นราชินีดาบเหมือนกัน เพื่อนๆดูหน้าไพ่ดูหน้าไพ่เห็นอะไรไหม ความงดงามของเรา ผู้หญิงคนนี้อะพลังงานนี้ไม่ใช่ผู้หญิง พลังงานนี้ค่อนข้างที่จะเป็น คนที่มีความ perfect ในตัวเองค่อนข้างที่จะสูง เป็นคนที่มีความเนี้ยบ เป็นคนที่มีความรักสวยรักงามในตัวเองค่อนข้างที่จะสูงทำอะไรก็ คล้ายๆกับว่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเอาตัวเองเป็นหลักนะคะ แต่ว่า อีกอย่างหนึ่งที่ข้อดีของคนคนนี้พลังงานของไพ่ใบนี้ก็คือ ค่อนข้างที่จะสามารถ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีสตินะคะ แล้วก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ ที่อยู่ตรงหน้าได้เป็นอย่างดีเนาะ Queen of Swords นะคะ เป็นคนที่สามารถจัดการสิ่งต่างๆ รอบข้างได้ เป็นอย่างดี ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีระบบความคิดนะคะ อาจจะทำงานเก่ง เรียนเก่ง นะคะปากเก่ง เนาะ แล้วมาดูกันว่าไม่ได้แย่พลังงานวันเนี้ยคือไม่ได้แย่ค่อนข้างที่จะดีเลยเนาะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากๆเลยเนาะ ไพ่สำรับเนี่ยมันให้พลังงานที่คือแบบ มันมีความสดใสมันมีความ อะไรอะ อยู่ในพลังงานอยู่บนหน้าไพ่มากๆเลยเนาะ เป็นคนที่มีความคลาสสิกเนาะใช่ไหม มีความรู้มีความคลาสสิกมีความเนี้ยบเป็นผู้หญิงที่ มีแบบมีไหวพริบในตัวเองอะ เฉียบขาดหลักแหลมมั่นใจ มันน่ามั่นโหนกมากๆอ่ะมาดูกันว่า คำแนะนำที่พี่ไพ่ต้องการที่จะบอกเราในช่วงนี้คืออะไรเนาะ Queen of Wands นะคะ Strength แล้วก็ Six of Swords 6 ดาบนะคะการเผชิญกับปัญหาอะไร บางสิ่งบางอย่างที่เราอยากจะหลีกหนีที่เราอยากจะ ออกจากตรงนั้นนะคะมันไม่ใช่ปัญหาของเราอีกแล้วต่อไปอะ เนาะมันไม่ได้เป็นปัญหามันไม่ได้ใช่ปัญหาสำหรับเราอีกแล้วต่อไปมันกลายเป็นว่าเราเข้าใจปัญหาที่มันเกิดขึ้นพร้อมยอมรับแล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็พร้อมที่จะเดินจากไปแล้วในตอนนี้มันเป็นสิ่งที่เรามีความเรา จากปัญหาที่มันเผชิญมาค่ะ หน้าไพ่อะตั้งแต่ใต้สำรับแล้วนะ มันบ่งบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนค่อนข้างที่จะเก่งเชื่อมั่นเชื่อใจในตัวเองเชื่อมั่นเชื่อใจในความคิดตัวเองไว้วางใจในตัวเองค่อนข้างมากมากเป็นคนที่ มีความมั่นในตัวเองค่อนข้างที่จะสูง นั่นแหละเมื่อมีปัญหาเข้ามา ถึงแม้ข้างในจะรู้สึกโศกเศร้าเสียใจแต่ไม่เป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะแสดงออกให้ใครได้เห็นได้รับรู้และรับทราบถึงปัญหานั้นแก้ไขได้อยู่ได้และ ไปต่อเป็นพลังงานมันค่อนข้างจะเป็นแบบนี้เนาะพลังงานในวันนี้ไม่มีอะไรที่จะต้องมา ให้คำเขาเรียกว่าอะไรให้คำแนะนำมันเป็นการอ่านพลังงานณปัจจุบัน มันให้ความรู้สึกแบบนั้นนะคะเพื่อนๆเนาะนี่ไงนี่ทุกอย่างปัญหาที่เจอมาสิ่งที่เดินจากมาหรืออะไรก็แล้วแต่เรามาพร้อมความเข้าใจเรามาพร้อมการให้อภัยด้วยซ้ำเข้าใจอะ ให้อภัยก็โอเคไม่เป็นไรมันเหมือนกับพลังงานว่าโอเคไม่เป็นไร ถ้าสิ่งนี้มันเกิดแล้วถ้ามันแก้ไขไม่ได้มันเกินที่ฉันจะสามารถควบคุมได้ฉันก็แค่ปล่อยตรงนั้นไว้แล้วฉันก็เดินออกมาจากสถานการณ์นั้นมันทำให้ เป็นคนที่เป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะเข้มแข็งเห็นไหม The Strength เข้มแข็งอยู่ได้และอยู่เป็นด้วยตัวของตัวเอง Queen ราชินีเป็นไพ่ที่มีความนั่นแหละเพื่อนๆอันนี้ก็คือราชินีอีกแล้วราชินีไม้นั่นแหละอยู่ได้อยู่เป็นด้วยตัวเองและก็เก่งมากๆไม่จำเป็นที่จะต้องให้ ใคร ผู้ใดคนใดคนไหนมา support เพราะว่าฉันเก่ง ฉันเก่ง ฉันมีความสามารถ สามารถยืนได้ด้วยตัวเอง สามารถยืนได้ด้วยตัวเอง เข้มแข็งมากพอที่จะ พาตัวเอง พยุงตัวเองลุกขึ้นยืนด้วยสองขา ด้วยสองขาทำด้วยสองมือ ไม่ว่าวันนี้มันจะเจอปัญหา อันนี้คืออาจจะบอกว่าเป็นความสามารถพิเศษเป็นพรสวรรค์ที่ติดตัวเรามาเลยก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณนะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความ strong เข้มแข็งในตัวเอง รู้เข้าใจในเหตุการณ์ต่างๆ ไม่ว่าวันนี้จะเหตุการณ์ไหนอะไรยังไงจะทำให้คุณแบบเป๋ไป แต่ว่าคุณก็สามารถดึงตัวเองกลับคืนมาได้ มันเป็นพลังงานแบบนี้ และ จง เขาเรียกว่าอะไร และจงแบบ ภูมิใจอะในตัวเองที่มันเป็นแบบนี้อะค่ะเพื่อนๆมันไม่มีอะไรให้น่าห่วงเลย เป็นคนที่เก่งมีความสามารถ เป๋ได้ก็พยุงตัวเองให้กลับมาอยู่ในหลักในเส้นในลู่ในทาง พร้อมที่จะเข้าสู่เส้นชัยเป้าหมายหรืออะไรก็แล้วแต่ของตัวเองได้เป็นอย่างดี จะบอกว่าไม่มีใครทำให้ ไม่มีใครมีผลกระทบต่อตัวเอง มันก็ไม่ใช่ มันรู้มันใช่ แต่ว่ามันตั้งสติได้ทันนะคะ มันตั้งสติได้ทัน ประมาณนั้น ก็ไม่มีอะไรให้ต้องน่าเป็นห่วง เพราะว่าเขาเป็นคนเก่งอะดูสิ เขาเป็นคนเก่งพาตัวเอง รู้หลักรู้เข้าใจมีความมั่นใจในตัวเอง ว่าฉันเป็นยังไง ฉันจะไปทางไหน เสียใจได้แต่ไม่นาน พาตัวเองออกจากตรงนั้น ตรงนั้นน่ะ ตรงที่เกิดเหตุได้ พาตัวเองออกจากตรงที่เกิดเหตุได้เป็นอย่างดี และเข้าใจสถานการณ์ปล่อยมันไปอะไรที่ นั่นแหละ เข้าใจได้อยู่เป็นแล้วก็ ปล่อยวางได้อะ หนีออกจากสถานการณ์ตรงนั้นได้ ด้วยตัวเองนี่แหละไม่มีใครนำพา เพราะว่าคนอื่นทำให้เรา ประสบภัยเนาะเราก็เลยจะโอเค ก็ไม่เป็นไรอะไปคนเดียวก็ได้ประมาณนี้นะ ไม่มีอะไรให้น่าเป็นห่วงนะคะ ดูสีสันหน้าไพ่ colorful powerful มาก ค่อนข้างที่จะชอบเนาะไปกดกันได้นะคะ แม่หมอเตยเนาะ นะคะ เขาเป็นคนที่เป็นคนจัดทำไพ่สำรับนี้ขึ้นมา Thanks Tarot ก็เราก็ไปค้นไปดูไป search กันดูได้นะคะ ดูหน้าไพ่ของเขาเป็นคนให้มันเป็นไพ่แห่งการแบบ เติมพลังให้กับเราพาเราก้าวเข้าไปข้างหน้าได้จริงๆ พลังงานไพ่ค่อนข้างที่จะ positive เป็นพลังบวก และเป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะถีบเราไปข้างหน้านะคะ ให้กำลังใจแบบมากๆ แล้วก็เราได้เห็นถึงศักยภาพของตัวเราได้เป็นอย่างดีเลยจากไพ่ สำรับนี้ แค่เห็นหน้าไพ่เราก็รู้สึกว่ามีแรงมี passion มีพลังงานในการที่จะทำอะไรต่างๆ นานาแล้วนะคะ ถ้าใครอยากซื้อนะคะ ก็ไปตามกันได้นะคะ นี่เนาะนะคะ ประมาณนี้นะคะ พลังงานนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเป็นพลังงานที่ดี powerful ส่งพลัง มาก ๆ เลยนะคะ